โอ้หายแข็งแรง หาไม่รุ่นแข็งแรงแข็งโอ้
ครับครับครับ
โอ้หาที่ไหนเนี่ย เป็น
ชลบุรีครับ
ไปได้มั่ง กินอะไร ข้าวน้ำพริกใครหาให้กินแล้ว ใคร ให้แจ้งทางนี้ไป อาหาร
นี่นี่ยังหวังว่าท่านช่วยย้ายจากน้ำท่วมเนี่ย
สี่หมื่นมันก็จะสามารถย้ายได้เลย แล้วทำไหมเนี่ย ทำนะ
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก เครือข่ายฐานพันธุกิจแสงครับ
ครับโอ้ทหารที่ไหนครับเนี่ย ทหารสุรินทร์หน่วยไหน มณฑลหรือร้อยยี่สิบสาม ได้ เดินได้อยู่
ตอนมาวันนั้น
โอ้
เต็มปุ๊บเลย มีเอาเอามาไม่เสียเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลุมระเบิดนะเนี่ย ชลบุรี ฐานเสือรุ่นท้าย เลื่อน
ไปข้างหน้าหน่อยครับ
อ่า อ่า
ผู้ใหญ่ผู้หญิงด้วย เข้มแข็งแน่นอนหมู่บ้านนี้
แล้วได้วันไหน
มีบอกแล้วต้องเอามาส่ง
จองคิวไว้ก่อนเดี๋ยวมาให้
จอง
กับผม ที่ปรึกษาเครือข่ายทหารผ่านศึกอำเภอเมืองครับ
ครับ กำนันขอทางกำนันครับ
ครับท่านนายกครับผม นายชาลีดอกแก้วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลีครับผม
ผมครับผมครับท่านนายก
ครับ
ผมนายเทียนสุใจทรประธานอสมตำบลเทนีครับผม
ไหนเนาะเนี่ย
ปลาจีนครับ
ปลาจีน
ค่ายจักรพงศ์ครับ
ไอ้เดี๋ยวพง เก้าเหรอ
ครับแล้วก็ เกาลูกมาตอยแล้วก็เป็นหมอน
แล้วมีที่นอนไหม
อนามัยเป็นมีครับ
ลูกค้าไปเบาหวานมาพัดเลยก็เจ๊
บ้านค่ายวีรวัฒน์
บาด
ลองเข้าห้องน้ำ
จะไปรับยานั่นแหละจะง่ายมากขึ้นก็จะขึ้นบัตรรอ
เดี๋ยวแกไปถึงอยู่ ครับครับเรามอเข้มแข็ง อันนี้กำลังเอก ไหมครับใช่ไหมโอ้หกสิบห้าทั้งนั้นเลยนะนี่ทั้งชุด ลูกลูก
หูตึงด้วยครับ
อ๋อ เอาหมอมาหมอ
หมอมานั่งที่
เขามาให้ อันนี้ ใส่ยี่สิบสี่ชั่วโมง นั่นสิ วันหนึ่งใส่ใส่กี่ครั้ง ไม่ใส่ อ๋อ แข็งนี่ โอ้สุดยอด นี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย เจ็ดสิบเก้าแข็งแรง
หูตึงนะหูตึง
แข็งแรง
ไม่ได้มาให้ข้อมูล
สุดยอดโอ้จับมือหน่อย โอ้
ไปรบรบเวียดนามนะ
เอาเวียดนามโอ้ใช่ ไม่ยิงใครตายไหม ไม่เคยยิง โอ้
ตังบาทตัง บาทตังเบอร์ได้ไหนนะ
อ้าว
เบอร์บาท อ๋อ แต่กระดาษตัง
ไม่ไม่สนใจแก
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสี่เหล่าทัพ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจอีสานอินตการ